ปกติคนเราผมเชื่อว่าหลายคนเป็นคือ นั่งอยู่เนี่ย ไม่ได้คิดเรื่องเดียวนะครับ คิดสารพัดเรื่องเลยยิ่งคนคนคิดมากหรือคนเครียดนี่มีมีความคิดเป็นสิบสิบเรื่องในในชั่วโมงเดียวเอาง่ายๆครับเดี๋ยวผ่านไปเรื่องนู้นเดี๋ยวเรื่องนี้จากเรื่องนี้เป็นเรื่องนั้นวุ่นวายไปหมดนะครับผมเพราะว่าผมเป็นอยู่นะครับเคยเคยเป็นผมเป็นไม่ใช่เคยเป็นทุกวันนี้บางวันก็เป็นผมไม่ได้เก่งพอจะมีสมาธิแล้วนิ่งอยู่กับอะไรได้ตลอดเวลาไม่ไม่ขนาดนั้นบางวันผมก็นิ่งบางวันผมก็เครียดเวลาเครียดฟุ้งซ่านคิดไปสารพัดอย่าง แต่ทำไมเวลาที่มานั่งสาน ไม่ต้องเป็นงานหวายเทียมนะครับเป็นงานไม้ไผ่หรืองานอะไรก็ได้ที่เป็นงานฝีมืองานทำมือที่เราต้องจดจ่อกับมัน เราจะค่อยๆหลุดออกจากหลุดออกจาก เรียกว่าอะไรนะหลุดออกจากสิ่งรอบตัวนะครับค่อยๆหลุดออกจากแล้วมาจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราทำนะครับ อันเดียวกันผมสอนเด็ก อ่า ช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับมีโอกาสได้สอนไล่ตั้งแต่ประถมประถมมัธยม มหาลัยจนกระทั่งผู้สูงอายุนะครับพาพาทำ พาทำงานหวายเทียมกับสานสานทั้งสานธรรมดาและก็สานลวดลายนะครับผมสังเกตจาก จากวันปกติผมจะสอนอย่างน้อยสุดก็ต้องมีสามวัน สามวันห้าวันเจ็ดวันนะครับ วันแรกๆไม่เท่าไหร่ วันที่สอง ไม่อยากเลิกแล้วอ่ะ ก้มหน้าก้มตาทำผมทำแบบ พอพักเที่ยงแล้วไม่ยอมไปกินข้าวบางทีบางทีต้องไล่ไปกินข้าวอ่ะพอแล้วครับพอแล้วครับได้เวลาทานข้าวเที่ยงแล้ว อ่ะต้องบังคับ ทีนี้ผมก็เคยถามว่า ทำไมทำไมถึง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 ได้ตั้งใจขนาดนั้น คือหลายๆคนตอบตอบค่อนข้างเหมือนกันว่า คือพอมาอยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าแล้ว พอเราจดจ่อกับสิ่งเล็กๆจุดหนึ่งจุดใดจุดหนึ่งแล้วมัน มันจะไปเรื่อยๆมันอยากอยู่กับสิ่งนั้นอยากรู้ว่าขั้นต่อไปมันจะเป็นยังไงนะครับขึ้นลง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 มันก็เหมือนกับ เหมือนกับเวลาเรานั่งสมาธินะครับที่เราคุ้นเคยกันเขาจะสอนว่าเวลานั่งอ่ะเวลานั่งสมาธินะให้ภาวนาคำว่าพุทโธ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 พอเราจดจ่ออยู่กับคำว่าพุทโธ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 มันจะนิ่งมันจะค่อยๆนิ่ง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 จะสงบอ่ะงานสานเหมือนกันขึ้นลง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 มันก็จะทำให้เราจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นนะครับ มันก็จะเรียกว่าเกิดภาวะที่มันมันมันทำให้ใจเย็นขึ้นสงบลงนะครับ น่าจะเป็นน่าน่าจะเป็นตรงจุดนี้นะครับที่ว่ามันทำให้ทำให้มีสมาธิขึ้น